สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะสำหรับลาวพัฒนารอบที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองคิดใหม่นะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะคะสำหรับคนไหนนะคะ ที่เข้ามามันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และขอฝาก คลิปต่างๆนะคะ ที่ม่อนกับอาจารย์เชนได้ร่วมกันทำนะคะ เพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ลาวนะคะ ลาวรอบนี้นะคะ ม่อนให้เด่นเป็นหนึ่งกับหกนะคะ หนึ่งกับหกเนาะ ก็จะมีเป็น หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดเนาะ สามหก หกแปด หกเก้า เก้าสี่ เก้าห้า และเก้าสามนะคะ และเก้าสาม รอบนี้ก็จะตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เพื่อนๆ ยี่สิบเจ็ดเนาะ โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางของลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้นะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ